เมื่อพูดถึงเรื่องโชค ความโชคดี หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องที่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยตัวเราเอง คุณเชื่อหรือเปล่าคะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ เราสามารถสร้างโชคขึ้นมาเองได้ด้วยสองมือของเรา จากการควบคุมและการตัดสินใจของเราค่ะ ในวิดีโอวันนี้นะคะ ก็จะขอยกบทความของหยินนอยมาค่ะ ซึ่งเธอได้ขึ้นพูดบนเวที TED Talk โดยเธอเป็นที่รู้จักในแวดวงเทคโนโลยีและด้านยานยนต์ค่ะ เธอก็ได้เป็น ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง PennyChain ซึ่งเกี่ยวกับ Mobile Application นะคะ ที่ได้รับรางวัลจาก Imperial College London เป็นมหาลัยอันดับสองของโลก จากการจัดอันดับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เองค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือเธอเป็นสตาร์ทอัพโดยที่ไม่มีความรู้ด้าน Finance หรือว่าด้านการเงินมาก่อนเลยค่ะ แต่เธอก็ทำมันได้ด้วยความพยายามและพาตัวเองไปจุ่มในโอกาสของเธอ เรื่องราวของเธอน่าสนใจมากค่ะ เรามาเรียนรู้กันว่าเธอสามารถสร้างโอกาสและโชคให้ตัวเองได้ยังไง เราคงเคยได้ยิน Butterfly Effect กันใช่ไหมคะ หรือว่าปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีก คือแนวคิดที่ว่าผีเสื้อขยับปีกในบราซิลอาจทำให้เกิดพายุทอร์นาโดในเท็กซัสได้ ซึ่งเท็กซัสก็อยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วลองคิดถึงชีวิตเราสิคะ การกระทำเล็กๆน้อยๆ การสนทนาแบบบังเอิญกับคนแปลกหน้า หรือการตัดสินใจที่กล้าหาญของเราค่ะ จะสามารถสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอค่ะ แนวคิดแรกนะคะ โอกาสหรือความโชคดีจะเป็นของคนที่ say yes หรือว่าตอบตกลงค่ะ เธอเล่าเรื่องของแม่เธอที่ทักคนผิดค่ะ ไปทักชาวเอเชียผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ในสวนสาธารณะ เพราะคิดว่าเป็นเธอค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเอเชียคนนั้นนะคะ เธอก็จูงสุนัขสีขาว คล้ายกับสุนัขของเธอค่ะ แต่เมื่อเกิดการทักผิดเกิดขึ้นนะคะ แทนที่จะปล่อยผ่านไป เธอตัดสินใจแนะนำตัวเองค่ะ กับผู้หญิงชาวเอเชียคนนั้น และชวนไปทานอาหารกลางวันด้วยกัน จะเห็นได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่เป็นจุดเปลี่ยนนะคะ เป็นการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆ นอกจากจะปล่อยให้เธอผ่านไป แต่กลับกลายเป็นทำความรู้จักกับเธอ และนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่พาเธอมาร่วมงานกับเวที TED Talk ค่ะ ทำให้เธอได้ขึ้นพูดบนเวที TED Talk นั่นแสดงให้เห็นว่าการเปิดรับโอกาสและการเป็นคน say yes นะคะ หรือว่า yes women เป็นสิ่งที่พร้อมจะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตถึงแม้จะยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามค่ะ แต่ say yes ไว้ก่อน ความโชคดีนี้ไม่ได้หล่นลงมาในตักเฉยๆเลยนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเธอสร้างมันขึ้นมาค่ะ สิ่งที่ต้องมีก็คือความกล้าหาญแค่ช่วงเวลาเดียว ความกล้าหาญในการตัดสินใจที่ว่าฉันจะทำความรู้จักกับคนนี้ ซึ่งนั่นก็คือเหตุที่เราสร้างขึ้นมาว่าเราจะสร้างโอกาสให้ตัวเอง คือความกล้าหาญในการตัดสินใจ การตัดสินใจก้าวออกจาก safe zone ของตัวเองในตอนนั้นที่พาเธอมาอยู่ตรงนี้ในเวที TED Talk นะคะ แล้วเธอก็รู้ว่าโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบางครั้งที่เข้ามาในชีวิต มักไม่ได้มาตอนที่เราพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือไม่ได้มาตอนที่เราสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่มันมาจากการที่เราตอบตกลงหรือว่า say yes ให้กับช่วงเวลาเล็กๆเหล่านั้น ในกฎข้อแรกค่ะ โอกาสจะเป็นของคนที่ say yes ค่ะ ข้อที่สองนะคะ คือการเตรียมพร้อมค่ะ เปรียบเสมือนการโต้คลื่นแห่งโอกาส เธอเปรียบโชคได้กับการโต้คลื่นค่ะ โอกาสที่เข้ามาก็เปรียบเสมือนคลื่นลูกใหญ่ที่เข้ามา แต่หากเราไม่เคยเรียนรู้วิธีการโต้คลื่น เราก็จะไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ เธอเล่าประสบการณ์ที่เคยกลัวการพูดในที่สาธารณะค่ะ แต่เธอก็เตรียมพร้อม โดยการฝึกฝนอย่างหนักเพื่อร่วมเข้าแข่งขันการพูด ถึงแม้จะตื่นเต้นจนลืมบทนะคะ แต่เธอก็ยังชนะการแข่งขันได้ เธอค้นพบว่าการเผชิญหน้ากับความกลัว เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางสมองนะคะ หรือที่เรียกว่า neuroplasticity ค่ะ การที่เราเผชิญหน้ากับความกลัวทีละน้อยนะคะ ค่อยๆเผชิญหน้ากับความกลัว ค่อยๆเอาชนะความกลัว จะทำให้เรามีความสามารถในการประสบความสำเร็จมากขึ้น นั่นคือการฝึกฝน และเตรียมพร้อมค่ะ ก้าวเล็กๆ คือการที่เราเตรียมพร้อมและฝึกฝนนั้นจะพาไปสู่ก้าวแห่งโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ก้าวเตรียมพร้อมจะพาไปสู่ช่วงเวลาสำคัญครั้งต่อไป ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เพราะว่าสมองของเรานะคะ มันสามารถเปลี่ยนโครงสร้าง เปลี่ยนจากความกลัวให้กลายเป็นความกล้าได้ ถ้าเรากลัวอะไรแล้วเราค่อยๆทำ ค่อยๆเอาชนะมัน มันก็จะเปลี่ยนให้เรากลายเป็นคนที่กล้าขึ้นมาได้ ซึ่งก็มีทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาอยู่เบื้องหลังนะคะ คำว่า neuroplasticity เนี้ยค่ะ คือความสามารถของสมองในการจัดระเบียบตัวเองใหม่ โดยการสร้างการเชื่อมต่อกับระบบประสาทใหม่ๆนะคะ เชื่อมทางเดินใหม่ เคยมีคลิปที่อธิบายไว้อย่างละเอียดนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและการทำงานของสมอง หรือที่เรียกว่า neuroplasticity นะคะ ซึ่งสามารถทำให้เราเปลี่ยนตัวตนและเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนความคิดได้ค่ะ ดังนั้นหากเราเผชิญหน้ากับความกลัว เราไม่ได้แค่เตรียมพร้อมสำหรับโอกาสครั้งต่อไปเท่านั้นนะคะ แต่การที่เรากล้าเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น คือเรากำลังปรับเปลี่ยนสมองของเราค่ะ เสริมสร้างความสามารถทางชีวภาพของเรานะคะ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการประสบความสำเร็จได้ค่ะ นั่นคือการค่อยๆเปลี่ยนสมอง และจะค่อยๆเปลี่ยนเรา พาเราเข้าสู่โชคค่ะ ข้อที่สองนี้นะคะ การเตรียมพร้อมค่ะ คือสูตรที่ใช้ในการคว้าโอกาสทำให้เราเป็นคนโชคดีค่ะ โชคที่เข้ามาก็คือคลื่นที่เข้ามา มามาหายหาย คลื่นเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ มันกำลังรอคอยนักโต้คลื่นที่เหมาะสมที่จะโต้ไปกับมัน โอกาสที่เข้ามา มันก็รอให้คนที่พร้อมคว้าโอกาสนั้น ถึงจะเรียกว่าเป็นคนโชคดีค่ะ และข้อที่สามนะคะ การปรากฏตัวเองค่ะ เอาตัวเองไปจุ่มในโอกาส คือการสร้างโอกาสให้ตัวเอง บ่อยครั้งแค่ไหนที่เราอาจจะปล่อยให้ความกลัวหรือว่าความสงสัยหยุดยั้งไม่ให้เราแสดงตัวเองออกมา หรือว่าไม่กล้าทำบางสิ่งบางอย่าง แทนที่จะรอคอยช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ หรือสถานการณ์ที่เหมาะสม ทำให้เราเป็นที่รู้จัก เอาตัวเองไปจุ่มในโอกาส แต่เราก็พลาดมันอย่างน่าเสียดาย เพียงแค่เราไม่มั่นใจ หรือว่ากลัวไปเอง หากเรามองเห็นนะคะ และสร้างช่วงเวลาเหล่านี้ขึ้นมาด้วยตัวเอง สร้างโอกาสให้ตัวเอง จะทำให้เราเป็นคนที่โชคดีมากขึ้น โดยเธอก็เล่าถึงการที่เธอได้กลายเป็น ซี อี โอ ของสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีทางด้านการเงินนะคะ ทั้งที่ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการเงินมาก่อนเลยค่ะ แต่เธอใช้เวลาหลายเดือนในการเรียนรู้พื้นฐานด้านการเงินนะคะ แล้วเธอก็พาตัวเองไปพบปะกับผู้เชี่ยวชาญ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เธอก็พาตัวเองไปเข้าร่วมงานอีเวนต์ต่างๆ เพื่อให้ตัวเองเป็นที่รู้จัก และแสดงถึงความอยากเรียนรู้ค่ะ อยากเรียนรู้และอยากประสบความสำเร็จ ผลลัพธ์ก็คือบริษัทของเธอนะคะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ได้รับการยอมรับจากสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เลยค่ะ และได้รับการลงทุนจากผู้เร่งรัดธุรกิจระดับโลก เธอชี้ให้เห็นว่านี่ไม่ใช่โชคค่ะ แต่เกิดจากการที่เธอพาตัวเองไปให้เป็นที่รู้จัก พาตัวเองไปเข้าร่วมอีเวนต์ นั่นคือการพาตัวเองให้เป็นเป็นที่รู้จัก ปรากฏตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การสร้างโชคด้วยตัวเราเอง ข้อคิดที่สำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนนำกลับไปคิดในวันนี้นะคะ ในครั้งต่อไปหากเรารู้สึกหมดกำลังใจ รู้สึกว่าเหตุการณ์สถานการณ์ในตอนนี้ หรือว่าโอกาสบางอย่างอาจจะไม่เข้ากับเรา เรารู้สึกไม่อยากทำมัน อยากให้ลองคิดดูใหม่ว่าเราลองคว้ามันดูดีไหม ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นบันไดให้เรา และทำให้เรารู้สึกเป็นคนโชคดี เพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ มันอาจจะเป็นประตูให้กับเราในวันพรุ่งนี้ หรือในอนาคตได้ ดังนั้นเราต้องหยุดคิดว่าโชคเป็นเรื่องของโอกาส เราต้องก้าวออกไปสร้างโชคด้วยตัวของเราเอง และเป็นเครื่องรางนำโชคให้ตัวเอง และนี่ก็คือ mindset ของคนที่ดึงดูดโอกาสเข้าหาเสมอ เปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดโอกาสแห่งโชค สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามานั่งฟังคลิปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านประสบความสำเร็จค่ะ